สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมแฟกกี้ในเกม Pokémon Go นะครับ สืบเนื่องจากวิดีโอที่แล้วนะครับ ที่เห็นว่าเราได้นี่นะครับผมพาวเกีย shiny นะครับ เราจะมาจับพาวเกีย shiny ด้วยโปเกบอลแดงธรรมดาธรรมดากันนะครับ โดยผลที่เราใช้ก็เป็นผลพายนะ ซึ่งไม่ได้เพิ่มโอกาสอะไรนะครับ เรามาดูพลังของบอลแดงเพียวๆนะครับ เปิดลูกแรกลูกแรกสุดยอดแล้ว เรามาดูกันครับว่าเราจะใช้กี่บอลแดงในการจับพาวเกีย shiny นะครับ โอเคบอลแรกไม่ติด ดีแล้วที่บอลแรกไม่ติดแต่ผมไม่อยากให้มันดูเวอร์เกินเหมือนวิดีโอที่แล้วนะ ถ้าใครได้ดูวิดีโอที่ผมจับไอเดียวก้าด้วยบอลแดงนะ จะเห็นว่าผมแม่ง ผมแม่งโคตรเวอร์อะพลังโม้ผมเต็มพิกัดนะครับ แต่ว่าครั้งนี้สองลูกแล้วครับ เรามาดูกันว่าจะใช้กี่ลูกนะ ขอเยอะๆหน่อยก็ได้วิดีโอจะได้ดูมีอะไรนะ วิดีโอสั้นเกินเดี๋ยวมันดูไม่มีอะไรอะเคเคสามลูกแล้ว โอเค เพื่อวิดีโอผมยอมจ่ายครับ จะเสียบอลเสียอะไรเท่าไหร่ผมไม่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  ผมไม่แคร์ครับเสียบอลเท่าไหร่ ขอวิดีโอให้มันดูมีอะไรหน่อยสี่ลูกแล้ว หรือห้าลูกวะ น่าจะสี่แหละ โอเคครับ ผมยังไม่เคยตีพาวเกียใน raid boss เลยนะ แต่ว่าเจอในเจอ shiny ในจากรางวัล battle แล้วครับ แต่ผมเคยตีไปครั้งหนึ่งอะตอนอีเวนท์ที่มันรวมตำนานเยอะมาดูลูกที่หกครับผม <laughs> ลูกที่หกหล่น ลูกที่เจ็ดครับ โอเค ลูกที่เจ็ดได้เยี่ยมหนึ่งทีครับ โอเค เด้งมา อันนี้ลูกที่แปดนะครับ โอเคเขาเหวี่ยงมือเสร็จเราโยนต่อเลยนะ ลูกที่แปดครับดูจะติดหรือไม่ ดีแล้วไม่ต้องติดดอกลูกที่ผมโยนติดเยี่ยมอ่ะ ขอ อี เอ็กซ์ พี เยอะๆ ขอติดตอนลูกสุดยอด อันนี้ลูกที่เก้าใช่ปะลูกที่เก้ามันต้องติดแล้วครับ เอ้ยยังยังเอาหลุดมือ เอ้ย สวยขนาดนี้ต้องต้องติดแล้วหนึ่งสองครับ โอเค หลุดมาหลุดมา มาลูกที่สิบครับ ถ้าเกมมันไม่บอกว่า shiny ผมก็ไม่ได้สังเกตเลยนะว่ามันเป็น shiny อะ สีถ้าไม่ต่างกันเลยนะครับ โอเค ลูกที่สิบติดสุดยอดครับหนึ่งทีครับ โอ้โห หลุดตั้งแต่หนึ่งที ดีแล้วผมไม่อยากให้มันดูเวอร์เกินเหมือนวิดีโอจับพาวเกียร์เอ้ยไม่ใช่เดียวก้า โอเคครับ ลูกที่สิบเอ็ดไม่ติดอะไรเลย โอ้โห มาโยนติดตอนไม่ติดอะไรเลย โอเคครับ ก็ประมาณสิบเอ็ดลูกนะ ถึงจะติด ได้เป็น shiny ด้วย ก็สวยอยู่นะ ถึงผมไม่ ถึงผมมองความแตกต่างมันไม่ค่อยออกก็เถอะ แต่ผมว่ามันก็สวยก็ปกติอยู่อะเอาอย่าเพิ่งดีจะดูโปเกเด็ก เดี๋ยวผมขอดูความแตกต่างมันก่อนนะ ก่อนเราจะมาดู stat กัน อ๋อมันก็มันก็ต่างอยู่แหละ เออเฮ้ยแต่ผมว่า shiny ก็สวยกว่าหน่อยๆนึงนะ เออใช้ได้อยู่ มา ตรงที่น่าลุ้นที่สุดครับ ดู stat โอเคครับก็ให้เขาแค่ shiny ไปแหละครับ stat ก็ไม่น่าจะเอาดีอะไรได้หรอก โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบนะครับผม ขอบคุณมากครับ